ปรับพื้น รอรถปูน นัด3 โมงแต่ว่า3 โมงครึ่งแล้ว เพื่อสิโหลดคิวแล้วคือว่าเนาะ เดี๋ยวไป
ไปโหลดคลิป
หืม
ได้ก็จะโหลดคลิปแล้ว
โหหนักบาท ไปเฮ็ดหยังมันอีก
อะไรจะปูนจะมาแล้วนะ
หืม จักว่า3 โมงนี่กะ
กี่โมงแล้ว3 โมงยัง
3 โมงกว่าแล้ว
เหรอเดี๋ยวก็มาแล้วงั้น ไปดีกินข้าวอิ่มพอดี
3 โมงกว่าแล้ว เอามาโยนนะแม่ ยัง สิมาเล่นบาสบ่คือเพิ่นห่วงบ่
มาลุงเสือผมจะโยนให้ดู
ฮะ ฮะ
นะลองดิ
หาลูกกระเป๋าดอกลูกนึง
ฮะ
แล้วเพื่อนเขาซ้ำ
ปิ้ว
ไม่เข้า
<laughs> โอ้ยเปื้อนเบิดเลยล่ะ
อ๋อลุงเสือใส่น้ำมันเปียกหมด ภาษาหนูไม่มีแรงชุดเฉย
<laughs> บ่เข้าติ อ่าน <laughs> ไก่ก็ยังบ่ถึงอยู่
ใกล้ๆยังบ่เข้า
บ้าน โอ้ย
สี่
บ่ได้จักลูกติ โพนมือเดียวก็คือเข้า <laughs> โยนมือเดียวก็คือเข้าวะ
บ่เข้า
โพนโอ้ มือเดียวอีตาหากติ
บ่ถึง เอาแค่
โพน <laughs>
อะไรอะไรอะไรเห็นยาชีมาเห่า
เพิ่นหวง เออ โพนเก็บมา
มันบ่เข้าจักเทื่อ โอ้
เก็บบอลมายาชุดหน่อย
โยนก็บ่ถึงจักเทื่อ
เก็บลูกฟุตบอลมา พูน โอ้มันก็สูงแท้นะ2 เมตรกว่าเด้นี่2-3 เมตรพุ่นล่ะ
3 เมตร
ความสูงตั้ง3 เมตร เฮาน่ะแฮงบ่ถึงแล้ว เพิ่น
จะว่าปวดเลยดีครับมีคน
อยากเล่น เพิ่น
ไม่อยากเล่นนะ
ห่วงเนาะ
โอ้อยู่ได้อยู่ได้
เออเพิ่นอยากได้เพิ่น
นี่ของค่อยของค่อยมันบอก
เพิ่นน่ะ
โอ้
เพิ่นห่วง
หวงของอยากเล่นอยากเล่นของค่อยของค่อยนะ ของค่อยของค่อยว่ะ
<laughs> เออเออ
จะไม่กินข้าวข้าวหมดเลย
เออ
โอ้
อยู่นั่นละ
หมากระบิ่งอันนี้แง่ไข่มดแดงอ่ะ
<laughs>
เขาก็หมากระบิ่งไปแง่ไข่มดแดงมาแกงปันกันกิน
แกงใส่อันผักหวานติ
บ่
เออ ก็ตักป้อนกันแหละ <laughs>
หมากับลิง
ในอัน TikTok นี่
หมากับลิง
อืม
เออ โอ้เป็นหยัง หมากับลิงไปแกงหาเพื่อเลยวะ
แย่ไข่มดแดง
แง่ไข่มดแดงมาแกงใส่ผักหวาน
ไข่มดแดงกับพี่
อ่า
ไข่ซ้ำปมือพุ่นไหลลุดๆออกเต็มกระตาอะเนี่ย
เออ
<laughs> แต่อยากหัว
เขาเห็น เขา
อืม
อะไร
เจ้าเฮ็ดให้คนหัวขวนเนี่ยวะ
อ่า
เอาโยนดู จักลูกสองลูกดู
โยนดูเอามาให้แล้วนี่
แดงโยนดิอ่ะ
โอ้มีถือเขาเอ็นแล้ว
หนูเก็บหลายรอบแล้วมันโยนไม่เข้า
มันบ่ถึงดอกมันสูง
มันสูงมันน้ำมันมันสูงอ่ะดู
น้ำมนต์มันสูงเฮ้ย
เขาก็โยนเนาะ
อืม
บ่ได้อันนั้น
เอาโยนเบิ้งดู อ้าวอ้าวแล้วแล้วล็อกกี้ก็อยากเล่นกับป้าไทยบ้านแล้วตอนนี้อ้าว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 ขอเล่นหน่อยอ้าว อ้าว
ปิ้วโอ้
อ้าวโอ้
<laughs> คือเข่า
เออ
โอ้ ลูกเดียว
ต้องโยนใส่แป้นมันเลยบอก
เออ
มันถึงจะเข้า
ฮะ
เออ
<laughs> หน้าผากลุงเสือซะเนาะ <laughs>
โอ้มันยากนะป้าเต็นมันนั้นนะ
หนูลงเข้าลูกนู้นมาของเราลูกนู้น
ลูกนู้นให้มันแล้ว หนึ่งสองสาม
ชุบ โอ้ยไม่มีแรง
ไม่ถึง ว่ามันก็สูงเนาะตั้ง3 เมตรพุ่นน่ะความสูง
เอาย่าลองดิ
โอ้
โอ้ยว่าติ
ข่อยมันบ่ได้ดอกข่อยรู้จักแล้วว่ามันไม่ได้
ย่าไม่มีนิ้ว
แรงบ่ถึงมัน
รู้แล้วว่ามันไม่ได้ค่อยนะ
ได้ได้ได้ หนูยังได้เลยเมื่อกี้นี้
แรงไม่ถึง
มันถึกช่วงตะเวน
เกือบถึงเกือบ
ว่าแล้วพี่เถอะไม่ได้
บ่ถึงดอกฮาวเตี้ย บ่คือคนสูงล่ะ
มันไม่
เอออยู่ <laughs> เออ
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
ของย่าลูกข้างในนะให้มันเล่นนี่มันไม่ยอมเล่นน่ะ
มันไม่เล่นมันจะกินข้าว
อืมเพิ่นก็สิเอาหน่วยนี่เนาะ
มันอยากเล่นกับเรานี่
<laughs> โพูนโพูน พูนน่ะ
เสียนบัตร
เออพูน โอ้ย
เสียนบัตร
พูนพูนน่ะเพิ่นกระโดดพ่อเพิ่น
คนที่สูงๆนะมันกระโดดตบเลยนะกระโดดแบบคล้องเลยไอ้นั่นเลย
อืม อืม ตายแล้วอันพูดอยากเล่นก็อยากเล่นบาดนี้
เพราะว่าไม่อยากเพราะว่าไม่เล่นกับป้าไง
บ่
อืม
เดี๋ยว อย่าที่เก็บแต่ลูกก่อนลืมเลย
เออ
วิ่งเก็บแต่ลูกก็ของลืมแล้ว
เออเชียร์อยู่ข้างในหั่นละ อย่าใส่เสียงหลายเจ้านั่น
อ้าว
<laughs>
ไปอันนั้นไปเจอ
ฮะ โทรมาหาไผ
เตรียมโตแล้วโทรมาหาข่อยแหละ
เฮ้ย
อืม
ขี้ตัวเป็นเนาะ พ่อใหญ่เสือ ใส่โทรศัพท์นั่น หื
แต่เขาไปจับ GPS เขาก็ยังจับดาวเทียมเขาก็ยังบ่ได้ใส่โทรศัพท์เนาะ
ใส่หยัง เจ้าบ่มีโทรศัพท์ก็คือสิมีคนโทรหาแท้
เขาใส่ความสามารถ
บ่หูทิพย์บ่
พยัคฆ์อรุณ
<laughs> เออ
วาจาเดี๋ยวนี้วาจา
หัวทิพย์บ่
เดี๋ยวจะเทปูนปูนจะมาแล้วนะ FC นี่ไง
มาแล้วผลมาแล้ว ไม่กวดปูน
อืม
ไม่กวด
ไปเสื่องไว้พูนเทิงปูน
ไม่กวดเข้าเจ้าบ่
อืม
เอออันนี้มันเฮ็ดใหม่
บ่ได้เอาเมื่อจะให้มันเฮ็ดอีก
บ่เอาเหล็กอันนั้นตัวเฮ็ดพูน
บ่ให้มันเฮ็ดให้อีกแน่
เหล็กซี่พูน โอ้ยมึงเฮ็ดประกวดอิหยังมันก็ตายแล้วผู้กวดว่ะ มันหนัก
ก็อาจจะเอาอันใหญ่แหละแม่เอ้ยคือของอัน
วันนี้เทสองจุด
นี่เด้อันน้อยก็ได้
น้องชายเจ้าเฮ็ดเอาด้ามว่าแม่นเหล็กสามพุ่นน่ะแปรแลดแปดอยู่
ตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้จุดหนึ่ง
ยกแต่เหล็กก็พอแห้ง